เลแบนช้าหน่อยจ้าช้าหน่อยจ้า คุณขาวันนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่สัตว์แปลกค่ะคุณนี่มาแบบนี้เลยเลแบนอย่าเพิ่งเลยป้ายลูกจอดจอดแปลกกว่าเจ้าตัวเนี้ยยังมีอีกมากมายเลยคุณแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปจิบกาแฟข้างในก่อนดีกว่าคุณผู้ชม
อยู่นี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวซื้อกาแฟมาฝากนะ
มาเข้าข้างในดีกว่า เจ้าของร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเฟรมค่ะเห็นบอกว่าร้านนี้เป็นร้านกาแฟสัตว์แปลกอะค่ะตรงไหนอะคะสัตว์แปลก
สวัสดีครับ ครับ นี่ฮะ
อ๋อ อันนี้คือแปลกที่สุดในร้าน
<laughs> ใช่ครับ ล้อเล่นครับ
<laughs> แล้วทำไมชวนมากินกาแฟคะคือแบบมันต้องมาซื้อกาแฟก่อนหรือยังไงคะกติการ้านนี้ยังไง
อันดับแรกก็คืออยากให้ลองรับประสบการณ์ใหม่ๆก่อน ชิมกาแฟก่อน
ค่ะ
แล้วก็ถือกาแฟไปเพลิดเพลินกับสัตว์
อ๋อ ค่ะ
ครับ จะได้ดูสัตว์แล้วก็เฮ้ยอินปุ๊บเฮ้ยกาแฟก็อร่อยนะ อะไรอาจจะเข้ากัน
ถึงสัตว์แปลกนะเราก็จะนึกแบบ เอ้ย มันจะต้องมีหลากหลายมากๆที่อย่างที่ร้านเนี่ยที่ลูกค้ามาเนี่ยต้องได้ดูเลยคืออะไรคะ
ครับ หลักๆเลยคือนก เพราะว่าแบรนด์เราเริ่มต้นมาจากบูโก
อืม
บูโกนี่คือชื่อนกแก้วมาคอ
ค่ะ อืม
บูโก
ค่ะ
ในนี้ก็จะมีนกหลากหลายชนิด ก็จะมีโซนห้องขาวที่เป็นโซนแมว โซนอะไรต่างๆลิงครับ
อืม
ประมาณนั้น
อ๋อ มีหลากหลายโซนคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมาสั่งกาแฟก่อน
ครับ
กาแฟร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดมากคุณเฟรมค่ะ เป็นแบบเมนูอะไรที่แบบมาถึงต้องลองเลยอะค่ะ
เป็นกาแฟขี้ชะมด
ชวนมากินขี้ว่างั้น
โอ้โห ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้น
อ๋อ
คือเราได้ขี้ชะมดมาแล้วก็มาแกะเปลือกออกก่อน
<laughs> ค่ะ
มันจะมีเยื่อหุ้มอยู่อีกที
อ๋อเขามีกระบวนการ
ครับ ใช่แกะออกปุ๊บ แล้วก็คั่ว ความร้อนก็จะผ่านการฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้ไปแล้ว ก็กินได้ปลอดภัยครับ
อืม ค่ะมาดา
ก็คล้ายๆกาแฟทั่วไปครับ
ค่ะ
แต่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของเขา เวลาดื่มดื่มไปแล้วเนี่ย เวลาเรากลืนน้ำลายแล้วมันจะมี after taste ติดตรงคอเรา ต้องลอง
เออ อันนี้คือทานได้เลยใช่ไหมคะคุณเฟรมสั่งเลยไหมคะกาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ก่อนก็ได้ครับ
ออกไปดูสัตว์ก่อนนะคะ
ใช่
เราพร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมที่จะเข้าไปชมสัตว์แปลกนะคะเดี๋ยวคุณเฟรมจะพาไปดูข้างใน
ครับ
อ่ะไอ้นี่ตัวนี้ที่หลับเหรอคะ
Fennec fox ครับ เป็นจิ้งจอกทะเลทราย
อันนี้ตัวลิงใช่ไหมคะ
เป็นลิง red-tail ลิงหางแดง
อ่า
red-tail เป็นลิงแอฟริกา ตัวนี้ก็เชื่องเหมือนกันได้ครับ
ลูกลูกค้านี่คือเข้ามาก็คือขอจับเล่นได้เลยเหรอคะ
เข้ามาเล่นได้เลย ได้ครับได้
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกกินไม่ได้ลูกเอ้ยนางเชื่องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวมันล้มเออมานี่มานี่มานี่ส่วนตัวนี้ค่ะเป็น
ปกติตัวนี้ผมเลี้ยงอยู่ในบ้านในห้องนั่งเล่น
อ้าวอันนี้คืออยู่ด้วยปกติเลย
ใช่เลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยครับ ก็เลยจะคุ้นคนหน่อยเป็นแมวแอฟริกาเหมือนกัน
อ๋อ ชม ค่ะ เป็นแมวที่อ้าวเป็นแมวที่อ้าว
คุยด้วยครับ คุยด้วย คุยด้วย
อ๋อนี่ไง เจ้าของจับดูน่ารักใช่ไหมพอคนอื่นมาจับ พอคนอื่นจับ
แล้วแต่อารมณ์ครับ แต่ไม่งับส่วนมาก
อ๋อ
จับได้
หมายถึงว่าไม่งับ
ใช่
เจ้าของอย่างเดียว คนอื่นงับหมด คุณผู้ชมค่ะไม่ได้หมดแค่นี้ คุณเฟรมบอกว่ายังมีไฮไลท์อีกที่จะให้ดูก็คือ อูฐ
ใช่ครับ
คุณเฟรมเลี้ยงอูฐไว้ในบ้านอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นความชอบ
นี่คืออูฐที่มาจากที่ไหนคะเนี่ยคุณเฟรมคะ
อุ่นที่มาจากที่นี่นะครับ
อ๋อ ที่ไหน
เขาเพาะไทยเป็นลูกเพาะไทยใช่ครับแล้วก็เลยซื้อต่อมา
อ๋อ เดี๋ยวนี้พอในไทยแล้วเหรออ๋อ แล้วต้องเลี้ยงสองตัว
ก็จะได้ไม่เหงา
อยู่คู่กัน คือทำไมคุณแฟนถึงชอบแบบให้มันมีอูฐอยู่ในบ้าน คือมันแบบเห็นแล้วมัน feeling มันเป็นยังไงเวลาเราแบบมีอูฐในบ้าน
อยากจะได้แบบเหมือนสัตว์ขี่แปลกใหม่แล้วก็เริ่มขี่ม้าตอนแรกผมเริ่มจากขี่ม้าไทยก่อนมีคนเอาม้าไทยมาขายตัวเล็กๆม้าไทยเราขี่แล้วก็เฮ้ยชอบม้าก็เริ่มเล่นม้าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันก็เป็นสัตว์ขี่เหมือนกัน
ค่ะ อ่า แต่อันนี้มันไม่ใช่ม้านะ <laughs> อ๋อเหรอ
คือคือแบบอยากจะลองขี่หลายๆอย่างครับ
อ่า แต่เจ้าตัวนี้คือเลี้ยงมานานขนาดไหนแล้วคะคุณเฟรม
ก็เกือบสองปีนะฮะดูให้อาหารรูปแล้วก็
สองตัวนี้ ถ้าถ้าลูกค้า อ๋อ
ให้อูฐถุยน้ำลายใส่
ถุยฮะ
เวลา
อูฐถุยน้ำลายใส่ได้ด้วยเหรอ
<laughs> มันจะจะมีแบบว่าเหมือนเหมือนจะบ้วนบ้วนถ้ารำคาญมากมันจะทุยทุยทุยออกมาให้
จริงเหรอ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเล่นอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ถ้าต้องต้องดูดูปากว่าจะแบบมุบมิบมุบมิบมุบมิบ
ได้อะ เอ้ยนางออกมาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอว้าย
<laughs> เนี่ยครับ
อุ้ยนี่ไงกำลังจะบ้วนแล้วกำลังจะบ้วนแล้วกำลังจะบ้วนแล้วอย่าอย่าอย่าบ้วนได้ปะโอ้ยเขาไปคุยกับแฟนเขาแล้วจ้ะสองตัวนึงเขาไม่สนใจเราแล้วจ้ะไฮไลท์จริงๆเนี่ยคือกาแฟแล้วใช่ไหมคะคุณเฟรมคะ
<laughs>
เดี๋ยวเวลากาแฟ <laughs> ดื่มกาแฟแล้ว
ยังครับเดี๋ยวพาไปดูลิงก์ก่อน
มีลิงอ๋อเออใช่คุณผู้ชมที่เนี่ยเขามีลิงที่เป็นสัตว์หายากนะอยากให้ได้เห็นเพราะว่ามีไม่กี่ตัวในบ้านเราคุณผู้ชมน่ารักด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เข้าไปเล่นได้ด้วยเดี๋ยวจะอยู่ที่นั่นเลยนานๆเรามาเจอกับตัวนี้แล้วแล้วก็หันมากับเราเลยนั่นกินขาเลยจ้ะลูก
งับงับลองดูวิเศษครับ
<laughs> กินขาจ้ะตัวนี้นะคะคือลิงค่ะ
ก็สมาชิกใหม่นะครับประมาณสามเดือนละสามสี่เดือนละตัวนี้อายุเจ็ดเดือนนะครับ
ค่ะ มีชื่อยังคะตั้งชื่อยังคะคุณเฟรม
โบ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 ตัวนั้นบีบี
อ่าโบโบ บีบี
ตัวผู้ก็จะออกแนวเทาๆหน่อยเหมือนกลางวันตอนนี้มองมองเราไม่ค่อยชัดอ่ะ
อ่า ค่ะ
จะแบบเล่นแรงตบไปก่อนอะไรประมาณนี้
เออ เนี่ยคือไฮไลท์เพราะว่าหายากมากปกติเราก็ไม่ค่อยมีคนเลี้ยงในเมืองไทยเท่าไหร่คุณผู้ชมแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาให้ลูกค้าทุกคนนะคะได้แวะเข้ามาดูใครที่ชอบสัตว์แปลกเอาแวะมาได้
ใช่ครับ
ทีนี้เรามาเล่นกันพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวเราไปจิบกาแฟกันก่อนคุณผู้ชมในขณะที่
ตบได้อย่างเดียว <laughs> ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ทำอย่างอื่นไม่ได้เดี๋ยวเราไปจิบกาแฟค่ะที่นี่คือเป็นโรงที่คั่วกาแฟด้วยเหรอคะคุณเฟรม
เป็นโรงคั่วกาแฟแล้วก็เป็น slow bar คอนเซปต์ของ slow bar คือให้ลูกค้าเลือกสิ่งที่ตัวเองอยากทานค่อยๆเลือกละเมียดละไมแล้วก็ดมกาแฟก่อนนะฉันจะบดตัวนี้แล้วนะอะไรแบบนี้ประมาณนี้ให้ลองใช้เวลาอยู่ตรงนี้นานหน่อยครับแต่ก็
ค่ะ เออ ค่ะ อืม ค่ะ
รับรองได้ว่าได้รับประสบการณ์ดีๆกลับไป
ต้องเป็นกาแฟขี้ชะมดเนอะที่เป็น signature ของที่นี่ค่ะที่นี่คือแบบกาแฟขี้ชะมดคือมาจากเจ้าตัวนี้เลยใช่ไหมคะ process ก็จะเป็นแบบทั้งหมด
ครับ ใช่ฮะ อันดับแรกอยู่ที่ไร่เราก็จะล้อมเป็นคอกใหญ่ๆคอกละหนึ่งไร่สองไร่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปล่อยชะมดเข้าไปอยู่ในนั้น
อืม
ชะมดก็จะกินผลกาแฟกินผลไม้ที่เราเอาไปให้หรืออะไรสักอย่างในนั้นมันก็จะมีต้นกาแฟอยู่
ค่ะ ค่ะ
ชะมดก็จะกินเมล็ดกาแฟจากต้นแล้วก็
ค่ะ
อึตรงนั้นแล้วก็ตามไปเก็บมา
เออ อ๋อ
แล้วก็มา process มาคั่วอยู่นี่ครับประมาณนั้น
ค่ะ และตอนนี้นะคะอุปกรณ์เราก็พร้อมอยู่แล้วเราต้องเริ่มไงดีคะคุณเฟรมคะที่จะดริปกาแฟ
เดี๋ยวผมจะชงชะมดให้ก่อน
ได้เลยค่ะโหได้รับเกียรติมา <laughs> เจ้าของร้านชงเองเลยจ้ะ
ก็ประมาณนี้ครับ
สีก็จะไม่เข้มเนาะมาก
เราจะคั่วอ่อนๆ
อืม
เพราะว่าถ้าคั่วเข้มแล้วความร้อนความไหม้อะไรมันจะทำลายกลิ่นของเอกลักษณ์ของชะมดไป
ค่ะ
มันจะคั่วอ่อน
อ๋อ
แล้วก็ใช้การชงแบบมอคค่าพอตแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ที่จะทำให้
ค่ะ
มันดึงรสชาติได้ดีที่สุด
ค่ะราคาตอนนี้ค่ะคุณเฟรมค่ะ กี่
ราคาตอนนี้แล้วแต่เกรดแล้วแต่ process ครับ
ค่ะ
มีตั้งแต่ สามหมื่น ห้า สี่หมื่น ไปจนถึงแสน
อันนี้คือต่อกิโลไหมคะโอ้
ใช่ครับ อยู่ที่ลอนดอนก็แสนกว่า
โอ้ทานกาแฟขี้ชะมดเลยค่ะคุณผู้ชมกลิ่นคือหอมมาก เป็นกาแฟที่มีกลิ่นหอมนะคะทานง่ายแต่พอทานเข้าไปค่ะพอมันกลืนเข้าไปแล้วเนี่ยกลิ่นของกาแฟมันยังอยู่ในปากเราอยู่เลยอะแล้วมันหอมมากคุณผู้ชม
วิธีทานกาแฟชะมดถ้าเกิดว่าไปลองชิมที่อื่นนะครับ
ค่ะ
พวกนี้จะมีเอกลักษณ์พิเศษคือ after taste หลังจากที่เราดื่มไปแล้วปุ๊บสักพักเรากลืนน้ำลายตาม มันจะแบบหวานติดคออยู่ครับ
อ่าใช่ ทีนี้อยากให้คุณเฟรมฝากถึงคนที่อยากจะมาคาเฟ่เป็นคาเฟ่สัตว์แปลกมาจิบกาแฟหน่อยค่ะร้านอยู่ตรงไหนคะคุณเฟรมคะ
ครับ ร้านอยู่ตรงเส้นเลียบด่วนแล้วก็เกษตรนวมินทร์นะครับ
ค่ะ
ตรงข้ามกับตลาดหัวมุมก็แวะมาได้เลย พามาทั้งครอบครัวได้หมดเลยมีที่ต้อนรับเด็กๆ
ค่ะ อืม
มีที่ให้พ่อแม่นั่งชิล มีครบทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
รับรองว่ามาแล้วคุ้มครับ
อืมวันนี้ได้มาสัมผัสประสบการณ์กาแฟไม่พอคุณผู้ชมยังได้มาเห็นสัตว์แปลกๆที่คุณเฟรมเลี้ยงไว้คือส่วนหนึ่งคือคุณเฟรมก็ชอบอยู่แล้วด้วยก็เลยมาเลี้ยงแล้วก็เปิดให้ทุกคนได้เข้ามาชมกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเฟรมมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า